ครับผมก็ EP นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะเก็บของกลับบ้านนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปสรุปผลงานให้ดูกันที่บ้านเลยนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพรานเล็กและทีมงานด้วยนะครับผม เบิ่งผลงานครับโอ้ บวกเดียวครับผมพี่น้องเอ้ย งาน อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับเบิ่งผลงานครับ
20 กว่า
ใส่ข้างล่างครับผม ตาเลยครับ ไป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  นี่ผลงาน บวกเดียวนะครับผม เบิ่งบรรยากาศ นี่ครับผม ลมก็สิออกแห้งๆเนี่ยนะครับผม
ได้ซื้อเนี่ยตัวเรา
นี่นะครับ โอ้โห กระชังนะครับผม เกือบเต็มกระชังครับผม ดูครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไป ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งที่บ้านนะครับผมก็ตอนนี้ทีมงานกำลังเก็บแล้วครับผม เตรียมตัวกลับบ้านครับผม
ไอ้มึงมีเรื่องของเขา
นี่ครับผม
ดูด้วยเอาลูกคนไหนไม่ตาย
ได้มาตัว
นี่ครับผม
หลังอ่ะ
ผลงานวันนี้นะครับผม ใสสวยๆเลยครับโอ้โห เอาแค่2 บวกนะครับผม
ตัดสายนะมันหรอ
ครับ
อันนี้ปลาหมอช้างเหยียบนะครับผม หรือปลาหมอตะกับนะครับผมดู
อ่ะ กลับไปเลย
ไซส์พอๆกับปลานิลเลยครับ
อ้าวเฮ้ย
ผลงานโดยรวมวันนี้นะครับ
อ่ะปูปูไปไหนจะเอาไปอ่ะ
เฮ้ยหอยมันอยู่ไหนวะ
พี่หอย
สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืม ไปติดตามกันต่อ
มีเท่านี้เหรอ
คลิปหน้านะครับผม
เฮ้ยปลาบูจับเต็มจับไปมาก็ได้พอต้มเนื้อปลาบูเลย
ครับผมสวัสดีครับผม
เติมเนี่ยเฮ้ย ชอบที่ไหนเนี่ยโอ้
อย่าง
ปลาบู
จะเหลือบ่ปลาบูอ่ะ
ตอนแรกผมจะดึกทิมแล้วบอกโอ้บอกคอจะดึกทิมเลยพวกนี้บอกเอ้ยเอาไปเอาไปมาท่าน
โอ้ต้มกินก่อนแซ่บดี
อย่างปลาบูอ่ะ